สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ เอาดินลงมาแบบ ตรงนี้ถมหมดเลยครับ ประมาณ100กว่าเที่ยว200เที่ยวมั้ง น่าจะถึงนะ อันนี้ต้นสตอครับ อ่ะเดี๋ยวลูกพี่เขาบอกก่อน เอาต้นไหนลงมั่ง ต้นมะพร้าว อ่ะเดี๋ยวเราจะกินน้ำมะพร้าวกัน เคลลิ่งครับเทดินครับ โอ้ความลึกอยู่ที่ประมาณ1.50 เมตร เนื้อที่ประมาณ เกือบ2 งานครับ นั่นนี่ เขาจะเอาลงอยู่ กินน้ำมันน่ะสตอมาเอาลงบ่ อ๋อ
ไม้น้ำตักผ้าหรือเปล่า
สตอเก็บไว้เห็นยังเนาะ
เขามักเนาะ
ป ลูกยากเลยนี่
ปลูกยากว่ะพี่จอย
แมน
มันคือเองบ่แม่นบ่
บ้าเขาปลูกตัวเนาะ
ว่า
ต้นมะพร้าวนี่กินน้ำมันเด้อ
เอาต้นกินน้ำ
เอ้ย
ได้เอาลูกมันกินน้ำใช่ไหม
เอาต้นแหละ สองต้นนี่บ่
นี่ไงต้นสวาย
ก็แค่นี้บ่
ใช่
ต้นนี้เก็บไว้
ไว้สโต อู้มะนาว แค่น้อยมันก็บ่คือกันไหมมะนาว
อันนี้บักซีดาอันนี้มะนาว
อ๋อนี่ว่าอันนี้ว่าสีดา
เออ
มะนาว
นั่นแหละ
ถมไปสวยได้ตรงนี้นะที่เนี่ย
เอ้าป๋า ได้งานใหญ่แล้วบ่
ใหญ่ เห็นไหมต้นมะพร้าวเทถึงนู่นเลย
อ๋อเทถึงต้นมะพร้าวต้นนู้นนะ
เออ
อันนี้ไม่ได้เวอร์ใช่ไหมนี่
ไม่ได้เว้ย ประมาณ 2,000 เที่ยว
2,000 เที่ยว
โอ้ กะว่าจะกลบเลยวะ เดี๋ยวจะ กินน้ำมะพร้าวกัน เดี๋ยว หาลายกันหาลายกัน จะล้มไปทางไหนครับ โอ้ต้นเล็ก เรียบร้อย ลูกมันไปไหนอ่ะลูกมันอ่ะ กินน้ำมากินน้ำ
ลูกไหนดิ
นั่นดิอันนั้นก็ได้อันนี้ก็ได้
เอาจังด้วย
เอาเบิร์ดเลยนะสองหน่วยนะ
อันนี้เอาแล้วบอก
เอา
เอาหมดเลย
เบิร์ดเลยขึ้นรถเลยเฮา
ไม่ได้เอา
บอ โอ้ย อ่ะต้นนี้ครับว่าไง ขุดขุดขุด โอ้กว่าจะได้กินลูกนี่หลายปีด้วยเนี่ย ขุดก่อนขุดก่อน เขาเรียกว่าใจร่มร่ม อ่ะล้มเลย เอาอย่างเว้ย โอ้ลีลาแต่ว่า อ่ะ จัดจัดจัด กลัวลมใส่บ้านเขาด้วยวะ ดันเลยครับ เฮ้ย มาฝั่งนี้นี่หว่า <laughs> โอ้ เก็บเก็บเก็บ โอ้เยอะเลยอะ ลูกมันอะ ว้า เฮ้ยนี่เก็บไว้เก็บไว้นี่เดี๋ยวเก็บ หรือพี่ไม่เก็บเอาบ่นี่ บ่เก็บเอาบ่ <laughs> เดี๋ยวให้มากินเนาะ
มันนักกินอันนี้นะ ครับ กินไหม
<laughs> เอาพาเลย เฮ้ยแซมเก็บกลับบ้านดีกว่าเยอะเลย เราเก็บกลับบ้านเลยขึ้น